นี่คือ อ้อยนะ อ้อย ลำอ้อย สดเลย อ้าว ตาเลี้ยว คน อาหารวัวบ้านหมอแล้วทุกคนเห็นไหม นี่อ้อยสด ยอด สุดยอดเลยเป็นไงตาเหลียว นี่ทุกคนอาหารวัวบ้านหมอนะนี่อาหารอาหารหยาบ วันนี้มีอะไรนะ ตาเหลียวมีนรกกับอ้อยหวาน
กล้วย
กล้วยโอ้สามอย่างเลยทุกคน หญ้านรกจักรพรรดิ นี่แล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็ต้นอ้อย เพิ่ม ความหวานแล้วก็พลังงานสุดยอดเลยทุกคน นี่อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ คนได้กินได้ทำบุญได้แจกได้แบ่งปันและยังเป็นอาหารวัวได้ด้วยสุดยอดนี่ทุกคน มันแทบจะไม่ต้องเคี้ยวอะทุกคนเห็นนะความละเอียด นี่แหละอาหารวัวที่นี่ใช่ไหมตาเหลียว
ใช่แล้ว
แล้วตาเหลียวจะทำไงต่อชงชงบ่
บ่ได้ส่งยากอันก้อยนี่ก็อ้อยนี่ก็สิสาดไปจังซี่
อ่าตาเหลียวกระสาดแป้งซี่
สาดไปจังซี่
อืม
บัดยามนั่นก็
น่าเห็นนะทุกคน นี่ หลายๆคนถามเครื่องสับหญ้าหมอไม่ได้ขายนะทุกคนนี่มันเป็นมีดอิโต้อย่างนี้สี่ใบ นี่ทุกคน
มีดสับหมู
มีดสับหมูมีดอิโต้สี่ใบ มีขายตามร้าน อ่าเขาเรียกว่าร้านอะไรนะตะเหลียว ที่เราไปซื้อเป็นร้านขายพวกเครื่องเครื่องสับหญ้าเครื่องเกี่ยวข้าวโรงสี เล็กอะไรเงี้ยเนาะ ใช่ไหม
เป็นเป็นโรงสี
เออ
เป็นโรงสีเป็นเครื่องบดหญ้า
อืมน่ะมีขายนะทุกคนหมอไม่ได้ขายนะทุกคนนี่อาหาร
โรงสีเล็กโรงสีเล็ก เป็นโรงสีเล็ก
อาหารวัวที่นี่กินแบบนี้ทุกคนตอนเช้าจะกินอาหารข้น อาหารข้นก็จะเป็น ข้าว ข้าวเปลือก จะมีข้าวเปลือกทั้งเม็ดมาบด แล้วก็เวลาเราสีข้าวกินใช่ไหมทุกคนมันก็จะได้ปลายข้าวได้แกบได้รำ แล้วก็ อ่าบางคนถ้ามีข้าวสารข้าวสารให้กินเลยนะทุกคนแต่ถ้าเป็นข้าวสารล้วนๆนะทุกคนแนะนำไม่เกินตัวละประมาณครึ่งโลเอาง่ายๆคือไม่เกินตัวละหนึ่งถ้วยแล้วกันทุกคนครึ่งโลละกันอ่าบางคนก็ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่อีกเอาครึ่งโลต่อตัวต่อวัน นะทุกคนถ้าเป็นปลายรำข้าว ปลายรำข้าว อ่าสามารถให้ตัวละหนึ่งโล ตัวละหนึ่งโลได้เลยอ่าต่อครั้งนะถ้าใครมีเยอะก็ให้เช้าเย็นได้แต่บ้านหมอให้ครั้งเดียวตอนเช้าแล้วตอนเย็นก็จะเป็นหญ้าสด บางวันก็จะเป็นหญ้าสดเกี่ยวต้นมาใช่ไหมตาเหลียว อ่าแล้วก็ วันนี้มีสามอย่างนะทุกคน นี่ มี อ๋อนี่เห็นเศษเสี้ยวเห็นเศษของ ต้น
กล้วย
กล้วย อ่ามีต้นกล้วยมีหญ้า อ่านรกจักรพรรดิ อ่ามี อ้อยหวาน อืมสุพรรณบุรีห้าศูนย์ใครมีอ้อยหวานอะไรก็ สับได้เลยนี่แล้วแต่เหลียวก็จะเอาไป บรรจุใส่ถุงแล้วก็ไปเทก่อนหน้านี้ใส่หลวยมันทำยากนะแต่เหลียวเนาะ
อืม
มันยกแล้วมันหนัก อ่าใส่หลัวใส่เข่งแล้วมันหยักหนักทุกคนก็ใส่ถุง
ใส่ถุงไปเทเลยคนละถุง
ไปเทให้เลย คือตัวละถุงเบื้องต้นก็จะเป็นตัวละถุงนะทุกคน นี่เห็นไหม วัวหมอกินอย่างนี้นะทุกคน ไม่ได้กินอาหารหมักยีสต์นะ แล้วก็ถ้าเป็นอาหารเสริม
อืมกล้วย
อ๋อนี่ไงทุกคนมันสับได้ละเอียดเลยเครื่องสับเมื่อกี้ที่หมอให้ดูนะ สี่ใบมีด มีดสับหมูมีดโต้นี่แหละทุกคนมีดป๊อกนี่แหละ
มีดสับหมูมีดบังตอ
เออ มีดบังตอ แล้วก็เอ่อทุกคนถุงทองยังไม่คลอดนะ ไอ้ที่เลทเก้าวันอ่ะหมอจำผิดเลทเก้าวันอ่ะเป็นแม่พลอยถุงทองเลทล่าสุดกี่วันนะตะเหลียว สิบห้าวันทุกคนวันนี้วันที่สิบแล้วยังไม่คลอด
มันเป็นงัวงัวแม่เยอะเออเออได้อายุเยอะมาก
อ่ะ ตาเหลียวบอกว่ามันท้องหลายตัวแล้วกำลังคลอดก็จะถดถอยก็จะทำให้การคลอดเลทประสั้น ก็ไม่ผิดปกตินะทุกคน ไม่ผิดปกติบางตัวเลทถึงหนึ่งเดือนเลยทุกคน ก็ยังมี เออก็ต้องเฝ้าระวังเฝ้าระวังต่อไป เนาะ นี่ไงอาหารวัว นี่ใส่ถุงแบบนี้เลยแล้วก็ไปเทช่วยตาเหลียว
กินเสียห้าง
นี่ นี่เห็นไหม
กิน
ก็ ถุงหนึ่งก็ลังหนึ่งพอดีแล้วตะเหลียวนะ อ่าทุกคนนี่แหละคือ อาหารวัวของที่นี่นะ อ่าอาหารหยาบอ่าหญ้าแต่ละชนิดก็จะมีโปรตีนมีวิตามินแร่ธาตุโภชนาการที่ไม่เหมือนกัน ที่นี่ปลูกนรกจักรพรรดิพ่อหมอมองว่าหนึ่ง ต่อไร่มันได้ปริมาณที่เยอะเนาะตะเหลียวเนาะ อ่าปริมาณที่เยอะแล้วก็อ่าสามารถปลูกริมสระริมคลองได้ใช่ไหมตะเหลียว
เนี่ย ใช่
อ่าอันนี้เราปลูกริมคลองนะริมคลองได้สองทางเลยกันดินพังแล้วก็เป็นอาหารวัวได้ด้วย เห็นไหม แล้วก็เอ่อโปรตีนสูงนะทุกคนโปรตีนสูงส่วนต้นกล้วยเนี่ยนอกจากให้ อ่าวิตามินแร่ธาตุแล้วก็เยื่อใยแล้วมันยังมีอ่า การได้น้ำทางอ้อมด้วยนะต้นกล้วยส่วนสุดยอดของสุดยอดคือต้นอ้อยทุกคน พลังงานเต็มๆน้ำตาลจากน้ำอ้อยทั้งคนและสัตว์ความหวานเนี่ย ทั้งคนและสัตว์เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลยเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะทุกคน น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวคือพอเรากินเข้าไปแล้วร่างกายดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนำไปใช้ได้เลย นี่สุดยอดเลย นี่ไง เน้นๆวัวตาเหลียวนี่กินสดใหม่ ทุกวัน จะมีบางวันที่เราไป ไปนาไกลเนาะตาเหลียวเนาะเกี่ยวให้กินได้ ก็เต็มที่ก็แค่สองวัน เออสรุปแล้วคือสดใหม่ทุกวันเลยวัวตาเหลียว
เปลี่ยนบรรยากาศ
นี่
เปลี่ยนอาหาร
ทุกคน สุดยอดไหม สุดยอด นี่แหละ แล้วก็เครื่องสับนะทุกคนนี่เครื่องสับปรับได้ประมาณหนึ่งปีเนาะตะเหลียวเนาะ เลยทุกคนเลี้ยงวัว บ้านๆแต่สร้างรายได้เป็นแสนเป็นล้านได้ อย่าลืมต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือต้นทุนค่าอาหารนะทุกคน ต้นทุนค่าอาหารถ้าเราสามารถลดค่าอาหารได้นั่นหมายความว่าต้นทุนเราอะต่ำกำไรเราเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ที่เหลือราคาก็เป็นไปตาม ท้องตลาด นี่ทุกคนอาหารหยาบที่นี่เป็นอย่างนี้นะ อาหารหยาบที่นี่เป็นอย่างนี้ใครมีก็สามารถ ให้กินแล้วก็ทำได้ใช่ไหมตาเหลียว
ทำได้ ใช่
อ่าถามว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ก็แล้วแต่มีอะไรมากน้อย อ่าเอาเอางี้ทุกคนถ้าเรามองว่ามันน่าอร่อยวัวมันก็จะแซ่บเนาะตาเหลียวเนาะ
อืม
เออก็หนึ่งต่อหนึ่งได้ก็ดีทุกคนอ่าถ้าไม่มีก็สองต่อหนึ่งก็ได้อ่าอะไรที่มีเยอะแล้วก็ใส่อันนั้นแหละ อืมเยอะหน่อยแล้วก็เสริมเข้าไป นี่สุดยอดเลย ตอนที่ไม่มีเครื่องสับ เราก็เป็นออโต้มือเนาะตะเหลียวเนาะใช้มือสับเนาะ
ใช่
<laughs> มันลำบากมากเลยนะทุกคนเออสุดท้ายเราก็ต้องตัดสินใจในการซื้อเครื่อง ก็นานเลยเนาะตะเหลียวเนาะใช้มือสับเนาะเกือบมาเกือบวัวจะได้กินมือคนนุ่น นี่ทุกคนต้นทุนอะไรที่ มองว่าต้องจ่ายแล้วมันคุ้มก็ต้องจ่ายนะทุกคนแต่ต้นทุนอะไรที่เรามองว่า จ่ายแล้วมันไม่คุ้มเราก็ต้องคิดเยอะๆอย่างเครื่องสับหญ้าอย่างเงี้ย น่าซื้อทุกคนหมอซื้อมา หกพันห้าร้อย นะตะเหลียวเนาะตอนนั้นเนาะ อ่ะ
มันเป็นตะซื้อแต่
นี่
ถ้ามีหญ้าแล้วอ่ะ
ถ้ามีหญ้าแล้วนะทุกคนสับได้หมดสับต้นกล้วยวัตถุประสงค์ของหมอคือมาสับต้นกล้วยนี่เห็นไหม ถ้าสับต้นกล้วยได้ อะไรก็เข้าได้หมดทุกคน มันใหญ่มันกว้างไงมันมีหลายแบบนะเลือกเอาแบบที่ แต่ละคนแต่ละบ้านอยากได้บางบางคนเขาก็ไม่โอเคกับเครื่องแบบนี้เนาะตะเหลียวเนาะ
อืม
เออ
เราไม่มีต้นกล้วยสับไง
เออนั่นแหละอ่าอย่าลืมนะทุกคน อาหารหยาบที่นี่มี หญ้านรกจักรพรรดิหญ้าหวานอิสราเอลกินนารีเราก็ปลูกอ่าแต่เราจะไม่เน้นแล้วก็มีอ่าต้นกล้วย ต้นอ้อย แล้วก็หญ้าตามธรรมชาติเนาะตะเหลียวเนาะอ่าส่วนอาหารข้นก็มีปลายรำอ่า ข้าวบด นี่แหละส่วนอาหารเม็ดให้เฉพาะช่วงแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนก็คืออาหารแม่เลี้ยงลูก อ่าหนึ่งหนึ่งกระสอบหนึ่งถุงสามสิบโลแล้วก็อาหารลูกวัวและเกิด ตัวละประมาณหนึ่งถุง ที่เหลือฝึกให้ลูกวัวกินอาหารให้เก่งอ่า ลูกวัวหาลูกวัวตาเหลียวกินอาหารตั้งแต่เจ็ดวันเนาะตาเหลียวเนาะ สามสี่วันนี้มันจะหากินดินแล้วทุกคนอืม ห้าหกวันนี้เล็มยอดหญ้าแล้ว นะทุกคน นี่แหละ อย่าลืม วัตถุดิบในการที่จะมาทำอาหารสัตว์เราสามารถจัดสรรได้แล้วทุกคน วันนี้ใครมีที่หนึ่งไร่สองไร่สามไร่สี่ไร่ สิบไร่ จัดสรรดีๆขายข้าวก็ไม่ได้เท่าขายวัวหรอกทุกคนแบ่งที่นาไปทำแปลงหญ้าหรือจัดสรรให้ดีๆเนาะอืมก็จะได้เยอะกว่าขายข้าวใช่ไหมตาเหลียว
ใช่
อ่านั่นแหละเดี๋ยว ไปดูตาเหลียวใส่นะทุกคนไปไปดูตาเหลียวใส่ นี่แล้วก็ตาเหลียวก็จะขนมาอย่างนี้นะทุกคนนี่ขนใส่รถ รถเฟอร์รารี่เปิดประทุน อ๋ออันนี้เป็นเบนซ์นะทุกคนยี่ห้อเบนซ์เบนซ์ตาเหลียว เฟอร์รารี่ตาเหลียวเป็นสีเขียว นี่เฟอร์รารี่ตาเหลียว
น้อย
ไปไปดูตาเหลียวให้อาหารวัว ไปจ้ะ นี่ไงทุกคน ต้นอ้อยนี่แหละที่ตัดมา เห็นนะ จัดโซนดีๆทุกคน อ้อยตรงนี้ประมาณหนึ่งไร่ นะประมาณหนึ่งไร่ยาวไปถึงนู้นยาวเลยทุกคนแปลงนี้จะยาว อ่ะ นี่เห็นนะ ไปดู อ่ะทุกคน สวัสดียามเย็นนะทุกคน อ่า ก็ฝนฟ้าคะนองนี่เห็นไหมอ่ามาดู การให้อาหารหยาบตาเหลียว ก็ต้องเคลียร์รางก่อนนะทุกคนนี่เห็นไหมเมื่อเช้ากิน อาหารข้นอ่ะเห็นไหม หมดเกลี้ยง ทุกรางเลยเห็นไหม นี่เห็นนะหมดเกลี้ยงเลยหมดเกลี้ยงเลย มาดูรางนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วทุกคน นี่รังแบบนี้เหมาะสำหรับการให้อาหารข้นดีมาก แต่จะไม่เหมาะสำหรับการให้อาหารที่เป็นหญ้า ท่อน นี่เห็นนะ เกลี้ยงเลยสกายกับสตาร์ นี่หมดเกลี้ยงเหมือนกัน อันนั้นก็หมดเกลี้ยงเหมือนกันคริสตันไม่ต้องพูดถึงนี่ อันนี้คอกคริสตันนะ อันกินเก่ง นี่เหลือแต่ฟางนี่ต้องเอาออกหน่อย อ่ะเห็นนะตาเหลียวก็จะเทเห็นไหมทุกคน เทลงเลย อืม นี่เห็นนะ แล้วก็ทุกคอกนะทุกคน หมอก็จะมีเกลือแร่ให้มันนี่ห้อยระหว่างคอก บางตัวมันก็ไม่กินต่อปากตัวอื่นนะทุกคน มันมารยาทดีมากเลย บางตัวไม่กินต่อปากตัวอื่น ใช่ไหมตาเหลียว นี่ นี่ทุกคน ก็ใส่ถุงมันจะเทง่ายกว่าใส่หลัว นี่ ถ้าใส่หลัวหรือใส่เข่งอะไรทุกคน อืม มันจะเทยาก เพราะว่าเวลายกมันหนักเนาะ อืม นี่ก็จะต่อตัวนี่ อันนี้ข้อของแม่พลอย อืม นี่ ต่อตัวก็จะใส่ให้ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็จะมีเบิ้ล ก็ดูจากที่ มันเหลือเท่าไหร่ เฉลี่ยเอา ก็จะให้ตัวที่มันท้อง อายุเยอะๆ ท้องแก่ให้เยอะหน่อย เด็กๆก็จะลดหลั่นกันมา เสร็จ เสร็จจาก อาหารหยาบ ที่เป็นสดแบบนี้แล้ว ถ้า มันกินหมดก็จะต่อด้วย ฟางข้าว มาม่า เราเรียกมาม่า นะทุกคน แล้วก็สำคัญ อย่าลืมน้ำนะจ๊ะ ที่นี่วัวมันกินน้ำเก่งทุกคนหมอใช้ถังแบบนี้เลย นี่เห็นนะ แล้วก็ต้องคอยเปลี่ยนน้ำ นี่เป็นน้ำบาดาลนะทุกคน น้ำบาดาลที่เราใช้กินใช้ใช้อาบ อืม ใช้อาบใช้ในบ้านนี่แหละ อ่า นี่แหละ ใช้ถังแบบนี้เลย นี่เห็นนะ มันกินน้ำเก่งทุกคน กินน้ำเก่งอ่ะดีนะ ถ้ากินน้ำไม่เก่งอ่ะไม่ดี นี่ก็จะประมาณนี้ทุกคน อาหารหยาบ เนาะสามารถลดต้นทุนนะ สุดยอดเลย ก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ สร้างความมั่นคง ทางด้านอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงให้กับวัว เนาะ เราก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้คนพืชสัตว์ นะส่วนคนก็ต้องสร้างความมั่นคงให้กับอาหารอของเราเหมือนกัน แล้วก็สำคัญทั้งคนและสัตว์ต้องการปัจจัยสี่นะเหมือนกันเลย ส่วนปัจจัยห้าหกก็แล้วแต่อ่าบางคนอาจจะมีถึงปัจจัยเก้าและสิบละ เนาะ ตามนั้นก็ คลิปนี้มาบอกว่า อาหารหยาบ อ่าของที่นี่คือแบบนี้ แล้วก็อาหาร ข้นก็เป็นแบบที่หมอเคยลงไปให้ดูแล้ว มีสุดยอดเลยทุกคนสดใหม่ทุกวัน แล้วก็เดี๋ยวพอ อ่าตาเหลียวใส่อาหารเสร็จแล้วตาเหลียวก็จะไปเอาวัว วัวเอาไปปล่อยไว้ที่สวนไปปล่อยไว้ที่แปลงอ่าก็ห่างจากที่นี่ประมาณสองโลสองกิโล ก็ ฝนฟ้าคะนองบางที่น้ำท่วมยังไม่ลดนะทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ อ่าพื้นที่เสี่ยงก็ระวังนะทุกคนบ้านหมอก็ยังเฝ้าระวังอยู่ น้ำไหลหลาก น้ำเป็นที่รับน้ำอ่ะเป็นที่รับน้ำจากมวลน้ำข้างบน ก็ต้องเฝ้าระวัง ทุกคนอ่ะเอ่อแล้วก็เอ่อชุมชนชาวบ้านอ่าได้ให้ความร่วมมือกันดีมากเลย อ่าปีนี้อ่าคาดว่า รอเดือนนี้ผ่านไป เราน่าจะมี มีข่าวดีที่จะได้เกี่ยวข้าวเนาะ ก็ตอนนี้ก็น้ำลดลง น่าจะ อ่าวันก่อนวันก่อนเห็นบอกว่าเจ็ดสิบเซนวันนี้อ่าถ้าได้ยินไม่ผิดนะก็น่าจะเป็นเมตรละ เพราะว่าอ่าฝนไม่ตกแล้วก็ไม่มีน้ำมาสมทบ อืมไม่มีน้ำหนุนมาเพิ่ม ก็ดูแลสุขภาพนะทุกคนไม่ว่าใครจะเป็นมือใหม่มือเก่ามือโปรขนาดไหนในการเลี้ยงวัวขอให้มีขวัญและกำลังใจที่ดีนะทุกคนภาวะราคาไม่ดีอย่าไปซีเรียสมันอ่าไม่พอใจขาย ยังไม่ขายได้ ไม่พอใจขายยังไม่ขายได้เลี้ยงต่อไปมันก็โตไปเรื่อยๆทุกคนเลี้ยงต่อไปมันก็โตไปเรื่อยๆเนาะหลายที่อาจจะมีการลงทุนที่เยอะหน่อยแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีสายป่านยาวแต่ถ้าบ้านๆเรานี้ก็คือนี่ไงฟางข้าวหญ้า ตามหัวไร่ปลายนาเนี่ยเออเลี้ยงมันไปก่อนพอได้ราคาก็ค่อยขายถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะยังไงยังไงมันก็ไม่หนีจากราคาที่เราอยากขายหรอกทุกคนเชื่อไหม มันเป็นอะไรที่เราสามารถกำหนดราคาได้เลยอ่าเราพอใจขายห้าแล้วก็ได้ห้าแต่ถ้าเราต้องการเงินด่วนไม่ได้ห้าได้สี่เราก็เอาไหมทุกคนเอาเนาะนะตามนั้น นอนดูแลสุขภาพนะทุกคน สู้ๆนะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย Take care yourself นะ Take care yourself. See you to next clip. บ๊ายบาย